งูงูงูพี่น้องงูงูงู ใช้งู ใช้
หันนะหัน
แดงอด
เนยเนอะนี่ติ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 เฮ้ยจิ้วดีแบบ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 
เอองูสิง
งูสิงยัง
บังมาเรติ
ใช้ไอ้
บังมาเร
ไอ้ปังพอดไอ้แต่
ใช้
เนยเนยเนยงูสิง
ตะบนกระทุนมา
ใช้
นั่น งูสิงมาอุสันตะกองมาซัวก็
ฉันตะกองกระซัวเรียดี
เจ้
โอ้กระเดี่ยวงูสิงดอกพี่น้องเอ้ย
สันตะโตบ่
บ่งูตะแห่
เออคือสันก็
ฉันตะกองกระซัว
อ๋อ
โอ้เก่ากระลากจ่วอาบังอ่านหอกหรอกจ่ว อันนี้อย่าไปหักน้องใหม่แม่โอ้น้องใหม่
เจ้าจนตื่นกระเดี่ยวงูยังดอก บ่ต้องมันอายสิเอ้าบ่ลูกเนาะพี่น้องเพิ่นบอกบ่พังเนาะ
เมื่อวานนี้ก็ให้เกาซ่านหนึ่งล่ะ
พี่พี่พันเมืองนี่
ที่คนมายามน่ะนะ
อ๋อ
เอ้ยน้อง
อ่ะน้อง เอาเพียงอะไรอายบ่เอายาวไปได้ก็ได้
เนาะ
เพราะว่ามันเป็นทางต่ำได้ใช้บ่อนได้บ่อนเฮาสิเฮ็ด อ่ะพี่น้องเอ้ย เฮาก็ได้ซ้ำซ้ำลักซ้ำห้าวเนาะ เออ โอ้พี่น้องเอ้ย ผ่าตำหัวเขาบาดแล้วเด้อเนี่ย ได้เลือดจนไหล อืมบาดเลย เฮ้ยบ่น่าเชื่อว่าสิบาดปานนี้ งูงูงูพี่น้องงูงูงู ใช้งู ใช้
หันนะหัน
แดงอด
เนยเนอะนี่ติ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 เฮ้ยจิ้วดีแบบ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 
เอองูสิง
งูสิงยัง
บังมาเรติ
ใช้ไอ้
บังมาเร
ไอ้ปังพอดไอ้แต่
ใช้
เนยเนยเนยงูสิง
ตะบนกระทุนมา
ใช้
นั่น งูสิงมาอุสันตะกองมาซัวก็
ฉันตะกองกระซัวเรียดี
เจ้
โอ้กระเดี่ยวงูสิงดอกพี่น้องเอ้ย
สันตะโตบ่
บ่งูตะแห่
เออคือสันก็
ฉันตะกองกระซัว
อ๋อ
โอ้เก่ากระลากจ่วอาบังอ่านหอกหรอกจ่ว อันนี้อย่าไปหักน้องใหม่แม่โอ้น้องใหม่มัน
เจ้าจนตื่นก็เดียวงูยังดอก บ่ต้องมันอายสิเอาบ่
ใครเอาได้ใครเอาได้
โอ้แล้วแต่เจ้า
ยาลูก
หยาดได้พี่น้องเอ้ย
แต่เถอะ
ใช้ลูกใหม่ได้ไล่บ่
ได้ไล่หันหันยังเลือกหยอดหนึ่งบักใหญ่หนึ่ง
อยู่ใช่
ยังเอาอ่ะหันได้ข้างบนหันบ่เห็นบ่หยอดน้องใหม่อยู่หัน
อืม
มันไปแล้วพูด
ป้องูบักใหญ่หนึ่งพี่น้องเอ้ยไปเลย
ไป ไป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 
เล่นปอเด้อ
ใช่ใช่ใช่
ไปชุบคอยเอาเด้อไม่น่ะ ปอกแก้วแล้วก็ไอ้ใส่เดิมนั่นน่ะ เออ ตะปะ
เดี๋ยวปอนี่ว่าอ้าวก็จิจิตจิจิตอบังก็หาตีตีที่เธอกอยอันที่กอยอบัง
ไปแก้วเที่ยวน่ะปะคะเนี่ยไปปะคะ
ไปก่อน
โอ้พะคะจะบ่อันนั้น อันเขาเอิ่นว่าอีหยังแหละพี่น้องเอ้ย
ไอ้คายเนี่ยแก้วปะคะก็เอ้ย
เดี๋ยวก็กูไก่อีตี
แม่น
บ้า
เดี๋ยวนะ
เละนอนเนยนั่นน่ะ นอนนี่เด้อ เข้ามา
พูต้นเลย พูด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 
รุ่นน้องใหม่หัดในเลียวตีไหนตีตีตีมาก
ต้นเลย ตุ้มพี่น้องเอ้ยต้นลงหนามเลยน้องงูเนาะ
ได้นี่ยุ่งหน่อยนะอาบัง
ไอ้ล่ะ
เอาเลือกอันนี้ไก่
มาก็โหม เงินบางูสิงอะไรนี่ไปเอายังไงลูก
โอ้คิดว่างูสิงลี่บ่
โอ้งูสิงที่มาโต
เอ้าบ่งูสิงนี่
เอา
คันเห็นสำแขงในเจ้าห้านบ่จับ
หานสิยานหยัง
อืม บ่หยาดเนาะไอ้เนาะ
นี่
แต่ว่าทางเฮานี่อยากหยาดนะพี่น้องเอ้ย คันว่าเรื่องงูแล้วอยากปบโลดได
นึกว่างูสิงอะไรบ่
งู
ยามนี้ผัดเผ็ด แซ่บ
ผัดเผ็ดยัง
งู
เห็นไม่ได้ผัดเผ็ดเอามาถึกหนองเลยดิว
ให้ผัด ก็ก็แล้วก็ก็มุนๆให้ ผัดเจาะกับเสงแล้ว
โอ้คักบ่
แม่น
คือเพิ่นว่า
เจาะใบกะเพราแต่ แต่ก่อน
เคยกินเด้
แม่น
อืม อ๋อมันบาดน่องแล้วลูกมันบาดน่องแล้วเอานะแม่ผ่าน้ำหลงฮะ
มามาลูกมา
เพราะว่าอันทั้งอายเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย ผัดเผ็ดงูเนาะแต่ทั้งเฮาอุ้ย บ่ไหว บ่ทันกินมันต้นลงหนามแล้วเนาะ
แม่มันเป็นงูสิงก็บ่อยากเอามาได้
บ่อยากเอาไปได้คันงูสิงนี่บ่ได้ยั่งเนาะ
บ่เหลือแต่งู
เฮาแล่นรถมาเมื่อนั้นอายเฮาแล่นรถมาจากบ้านเนาะสิมาบ้านเจ้า และอันอยู่นาสเหาะฮู้ว่านาสเหาะ
โอ้
อยู่นาสเหาะอุ้ยเอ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 ้ยสิตีกันงูแล่นผ่านทางบักไงนึงงูสิงงูสิงเสือเด้งูตัวลายๆหั่นเด้
งูสิงดงนะบ่ สิงดงบ่
บ่สิงเสือ
อ๋อ
ตัวลายๆดำๆหั่นเด้ ไปไปหยาดกันแหละผู้เอาไว้เอาไว้ เช็ดหมกแน่เด้อ พี่น้องเอ้ย
มา
หยาดกันผ่า
เอาขึ้นลังมา
ไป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 ขึ้นลังพอพุ่นให้อาดิวมันอยู่ในนี่ผู้เดียวมัน
มา
หมอขี้ดื้อนี่ให้มันอยู่ในนี่ โอ้ใหม่นี่เห็ดฐานงามพี่น้องเอ้ย
ไปเดี๋ยวไป
เนาะ เฮาจนตื่นคิดว่าอัน
งูสิ
คิดว่างูสิงพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องบัดนี้เฮาก็สิได้ไปตัดใหม่แล้วเนาะเริ่มสิได้เมื่อแล้วเนาะอ้ายเนาะ สิไปหาตัดใหม่อัน
เดี๋ยวเขาเจ้ามายังบ่เห็นเฮาอีกบัดนี้
แม่นสิไปหาตัดใหม่ขอกเป็ดขอกไก่พี่น้องเอ้ย
มาเดี๋ยวมา
หาตัดใหม่แล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ตัดใหม่อันขอกไก่ก็ว่าแม่นเออต้นนี้ก็ได้ได้ เพราะว่าอัน หาลูกใหม่แล้วแหละแถวนี้เขาเจ้าจะบ่หายมันเป็นอัน สายตีนหวยเนาะอ้ายเนาะ
แม่
เขาเจ้าจะบ่ว่าพี่น้องเอ้ย บางคนก็ว่าบ่าวสัญญาว่าเขาเจ้าอันว่าขี้ขโมยได้อว่า <laughs> บ่แม่นพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าบ่ว่าดอกเนาะ เพราะว่าเฮาตัดเอาบ่ได้หลายอันนี้คือเฮาสิตัดเอาสีลักพี่น้อง สีลักสีลำโอ้ยยันกระบงเด้กระบงแต่ใช้มาตกใส่นี่คือลายแถววะ คิดหยานเด้พี่น้องเอ้ยกระบง คือว่าซื้อเอเลียดไอ
ฮะ
คือว่าซื้อเอเลียดใหม่หาเอาตัวบ่ซื้อเป็นหยัง คือว่างามมาเลย ปะไว้ให้มันงามไปเลย เนาะ
แม่
เหยียดเลียดเลี้ยว ไม่อันนี้บ่ได้บ่มันก็แข็งคือกันได้อ้าย
ได้ยัง
นี่
มันตามพดอ่ะ
มันต่ำบ่บ่ทั้งหนึ่งสูงทั้งหนึ่งต่ำเด้ต้นนั้นเฮ็ดทั้งสูงเด้ ทั้งหนึ่งเฮ็ดทั้งต่ำเด้อ้าย ว่าก็เดียวว่าลูกระเบิดทั้งหน้าบ่แม่นเนาะกองแก้วบ่นะ อ๋อเป็นกองแก้ว เฮาเอาตัวต่ำบัดนี้อ้ายตัวนั้นเฮ็ดตัวสูง เฮาขุดสูงต่ำเด้ เด้อ้ายนี่นี่บ่ได้บ่นี่ นี่ไม้แดงนี่ หาต้นไม้ยากพี่น้องเอ้ย อันนี้พัดเป็นไม่ดูอีก แห้งบ่ได้
เอาเข้าไปทางนี้แล้วไป
ไป ได้แล้วสองลำเนาะ
เรืออีกสองลำมาว่าสิบ่ได้
แม่นเหลืออีกสอง
ไปเด้อ เมื่อเถอะวะ
โอ้เราจะบ่ฮู้เลยเอื่อยทางเมื่อเนาะ
มา
เราบ่เคยมาบ่ โอ้ พี่ได้ทางเมื่อ มาใหม่ต้นนะเฮาสิถือ นี่เฮาสิถือใหม่ต้นนี้พี่น้องเอ้ย
ก็ไปหาต่อ
ตัวสูงนี่เท่าใดแหละอ้าย ก็ยังอีกตัวต่ำ โอ้อันนี้จะเป็นหนทางไปบ้านคนเนาะ
Cái lấy chưa? Hả? Ờ. Hả? À. Chiều đâu chứ? Chiều nhá bây giờ. Ờ.
บาทได้อายนี่
Hả?
บาทได้
Chốt sạp.
จนระสาบ จนระสาบแปลว่าบาทก็
Bà này ăn khó ơn. Ờ, ลืมกันนะ
เด้เด้เด้อายเด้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 
กกตายเลย
กกใต้นี่ ไม่แดงได้นี่
ไม่ได้ จัดไว้อยู่ป่ะ
สิตัดได้บ่
แน่รามนะฮะ
โอ้ยมันแข็งเศร้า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 
นั่นแน่ราม มือเนาะ
บ่เมื่อเลยก็ได้อาย
โอ้ยตะจอชวนนะดิวแวะก็จะปุก
อือ
ยายกุย
นี่ละรือในในกูอันไอ้กูเจ็ดฮะ
แต่ก็ให้จองของแกหลวงก่อน
เออเอาเอาอาหารก็เอา
เป็นได้สองต้นก็พอ
สองต้นพ่อบ่
พอ
พอแล้วนี่ต้น
พ่อแล้วก็พ่อพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิตอกสิต้นใหม่นำเนาะ
เม
เพราะว่านึกว่าพ่นหั่นนะวะ
เมน
อายุอ้ายบ่พาไปตลาดจุดชุ่มเด้
พาไปตลาดตะซุ่มบ่ไปบ่ลุง
ไปเมื่อเมื่อ ไปตลาดจุดชุ่มเด้
ทั้งลูกเพิ่นอยากให้พ่อกุ้ยพี่น้องสิกุ้ยในได้เนาะทั้งบ่าวสัญญาก็มีใหม่ทั้งพ่อเพิ่นก็มีใหม่
เออไปนำเพิ่นไปตลาดจุดชุ่มลูก
เออไปไปไปบ่ให้เด้อคันอยากไปตลาดตะซุ่มนำ
อายุไปอายุอาจารย์ อายุไปเดียว
เออไปเดี๋ยวไปรถ
แม่น
เออไปเดียวก็ไปไป
อ่ะเดี๋ยวก็ไป
ไปลูก
แม่ อยู่ไปตาม อยู่ไปอาจารย์ตึกชุมใหญ่
เออไปตลาดจุดชุ่มไง
แม่ไปอาจารย์ตึกชุมใหญ่
เออไปตลาดจุดชุ่มใหญ่
ไปบ่เดียว
เดี๋ยวให้พอไปซื้อน้ำกันน้ำแข็ง
ฮะ
ไปบ่
เมื่อไปซื้อน้ำ
คันไปแล้วอย่าให้เด้อ
มาอยู่อย่างเอา
น่าขี่รถอายได้ อายพาไปหน่อย
เรียนอายอายพอสบาย
หันรถได้ทางลังลูก มามารถรถ
แม่
มันมียั่วไกลกินป๊อมันมียั่วแทะแทะจ่องเด็ดค่ะ
ให้คอยเรียกนะคนนั้น
มานี่ แม่นี่
เอาหลีกรถเด้อหลีกรถเด้อ
ลีกรถลีกลีกลีก
รถยังรถไทยบ่
รถจักร
รถจักรพี่น้องเอ้ย
ไอ้ง่ายเอ้ยไปน้อยเนี่ยบันหลุดเปียตอนแก้วถึงมึงให้ปอก เฮ้ยเหนื่อยน้ำเว้ย
อึบ โอ้เขาจับมาแต่ห้าลูกใหม่คือกัน ได้บ่ได้บ่ลูกใหม่ฮะ ได้บ่ลูกใหม่ฮะ ได้น้อยหนึ่ง
กายบ่หมู่น่ะ ไปจะกายก็กายแล้วไป
แล้ว
บ่ไปสิขายเนาะบ้า
โอ้พี่น้องเอ้ย ไปย่างไอ้
ตีหัว
นั่นกระปอมนะ
ใส่กระป๋อม
น่ะ นั่นเลย
ใส่มาตาดีแท้
น่ะ ที่โกงๆเขาอยู่แต่แต่แต่
ดำๆนี่ใช่อีกเลย
นั่น ในไม้
โอ้โอ้แม่ไข่นะฮะเนาะ
แมน
แม่ไข่กระป้อมยำนี่จะไข่ ยังเจ้าเอาอ่ะนะฮะ
ไปเอาหน่อไม้แดง
หน่อไม้แดง
แม่น
หน่อไม้แดงเช่นกกเครื่อง
พวกเครื่องเขาได้เขาเอิ้นหน่อไม้แดง
โอ้ยใครจะกินกกเครื่องมาสิอยู่บ้านคอยอึดดิช่าง
อ้าว
แกงใช้หน่อไม้แซ่บเด้
อายฮังมือนั่นกับแม่เนาะอายเนาะ
แม่ขนาดนี้ตัวใหญ่
โอ้ คือบ่เอา
เอาไผสิหูเบื่อหันได้สัน
บ่เบื่อบ่เบื่อมาคอยค่อยกินตลอด แกงใช้หน่อไม้
ตัดเอาอีกว่ะ
ฮะ
นี่นี่นี่
เอาคือผู้อะไร
ใช่ว่าสองต้นก็พอ
พอพอพอ
แต่ในใจก็อยากได้อีกแล้วจะสิแบกได้บ่แหละ
ได้
เออได้ละเอ้าเอ้า
เอาเอาไว้เพื่อเนาะ บ่ใส่ก็บ่เป็นหยัง
แม่น เออเอองามเลย
เขาบ่ใส่ก็บ่เป็นหยัง ได้หรอ
ใส่ใส่อยู่แล้วแล้วคันเอามือ
อย่าใกล้แต่มันออกบัดให้ตะ
อืม เพิ่นก็อุกใจน้ำลูกเนาะพี่น้องเพิ่นบอกบ่พังเนาะ
เมื่อวานนี้ก็ให้เก้าซ่านหนึ่งล่ะ
พี่พี่พันมึงนี่
ที่คนมายามน่ะนะ
อ๋อ
เอ้ยน้องเอ้ย ไปมัด
เอาพี่น้องอืม อืมเอาเพียงอะไรไอ้บ่เอายาวไปได้ก็ได้
เนาะ
เพราะว่ามันเป็นทางต่ำเด้ เขาเจ้าเอิ้นกกอีซ่านี่
นั่นแก้วเถอะ
โอ้มีหมากพี่น้องเอ้ยกินได้บ่เนาะหมากมันนี่เนาะ
บ่นะ บ่แม่นแนว
หืม
มันกินบ่ได้
กินบ่ได้บ่ยำลองเบิ่งได้บ่
ลองเบิ่งก็ได้ ก็ลองก็ สิเป็นหยัง
เขาว่าขั้นต้นใหม่นี่ตัวได้อันนกที่บ่กินหมากใหม่หันบางบ่กินหันบ่กินได้เบื่อได้อเขาว่า
แม่น คือนอกมันก็ฮู้เนาะ
แม่น
สามคนเฮาอีกสิไปกิน
ตายเลยเนาะอ้ายเนาะ
แม่น เจ้าแน่เมืองโลดนกตัวใดกกตัวใดมันบ่กินก็ว่าเบื่อ
เบื่อเนาะ
แม่น ตัวใดมันกินก็บ่บ่เบื่อ
เจ้าสิแบกได้บ่ซอง
ได้
เฮาก็แบกได้อันหนึงนั่นแหละพี่น้องเอ้ย โอ้ จัดไปมีแต่ยั่วลูกเพิ่นให้ยางหั่นแหละ โอ้ ผ่าได้ถือได้บ่มาพี่ผ่า
เออเออเออ
มาผ่ามา
ไป
อ้าวไปยัง เอ้ย นั่นนั่นนั่น มันทับหัว แล้วจังหน่อย
ทางนี้เบื้องนี้บ่เคยแบกซ้ำโอ้ บ่ถนัดอีก
ถนัดเนาะ
อืม
กับบ่ใกล้แต่ว่าเหือน บ่ใกล้เท่าใดพี่น้องกับประมาณว่าเป็นลักพู้นแหละ
แม่น โอ้
นั่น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 
ใจนี่ล่ะ
ไปเมื่อดิเมื่อเมื่อเมื่อเผาเมื่อจุดซุ่มลูกเผาไปจุดซุ่ม แลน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  อ๋อพี่น้องเอ้ย มาแต่หาลูกมุงลูกใหม่ แล้วก็ตัดใหม่อัน ขอไก่มาเลยทางเฮากันเนาะ
แม่น
บ่าวสัญญาอยู่คนเดียวพี่น้องเนาะทั้งทีมงานกับบ้านกับสองมันเนาะ ก็คือมื้อนี้เขาเจ้าจะมาใหม่ ทางบ่าวพรบ่าวน้อยพี่น้องแต่ว่าบ่าวลายังบ่ฮู้เนาะ ว่าสิได้มาหรือบ่เพิ่นมีเวียกกะทันหัน ก็คือ
อันนี้คือคู่
เฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่แหละพี่น้องเอ้ยว่าง่ายๆ
ไปไปดิวเดินตามพ่อไป
แล่นแล่นดิ้วแล่น
จุ่ม
ไปจุดซุ้มลูกจังหน่อย จะไปจุดซุ้มพี่น้องเอ้ย
อยากไปแต่จุดซุ่ม ไปทางยืนจุดซุ่มก็อยากไปจุดซุ่ม นี่เจ้าได้หน่อไม้ออกตามทางเนาะ
เพราะว่าลูกไม้จะปอกบ่แม่นเนาะ
นี่ไม่ปอกนี่นี่
คนอื่นปลูกปอกเนาะ
นี่
อ๋อ
ฮะ เออทางเมื่อแล้วนี่
จือบ่ดิว จือบ่ทางเมื่อ
กูไปผู้เดียวเนี่ยจะสิซับไปทางใดแหละนี่บ่จักเลย บ่จื้อด้วยนี่
กะเบิ่งตะเวนตกเด้ ตะเวนมันตกทางใต้เด้เอื่อย เฮาก็จะไปตามตะเวนตกเนาะพี่น้องเอ้ย
ทางนี้นะนี่หอยติ หอยเปิดเนาะ
แมน
หอยตีนะดิวนั่น โอ้ดิวกูเก่งเดินกับอาย
โอ้ไล่อะดิวก่อนบัดนี้
เก่งเนี่ยมันแล่นไวจะเนาะบ่ทันแล้ว
พี่น้องเอ้ยก็คือเฮาอัน ตัดมกตัดใหม่สิไปเฮ็ดอันนี้มื้อนี้อาจจะแล้วมื้อนี้ มื้อนี้อาจจะแล้วก็ว่าแม่นเนาะ
ไว้จะอายบ่ทันอดิวรถเด้อลูก
ใช้รถทางไหนอีกแหละ
อ๋อจักรซีห้าวเฮือนห้าว
<laughs> เราเติมสกซีขึ้นเองพี่น้อง
อ๋อเฮือนเขาแล้วนี่นี่นี่ ฮะ
รู้สึกว่าบ่ไหวเลยพี่น้อง สำหรับบ่าวสัญญาเนาะ ป้าเถอะ ไปแบกซ่องคืออายเพิ่นนี่แห้งกระเต็กพี่น้อง เพราะว่าเบิ่งในกล่องคือว่าใหม่หน่อยเนาะ แต่ว่าตัวจริงมันจะใหญ่พี่น้องเนาะ รู้สึกว่าเจ็บบ่ามันเลย ทางอายเพิ่นก็เมื่อย โอ้ยพี่น้องเอ้ยหอดเหือดแล้วตอนนี้ เอาลงหลุมเลยไอ้ เฮาสิเบิ่งสถานที่บอนเฮาสิเฮ็ดเนาะ อุ้ย ใช้บอนใดบอนเฮาสิเฮ็ด ฮะพี่น้องเอ้ย เฮาก็ได้สร้างสามหลักสามห้าวเนาะ เออ โอ้พี่น้องเอ้ย ผ่าตำหัวเขาบาดแล้วเด้อเนี่ย ได้เลือดจนได้ อืมบาดเลย เฮ้ยบ่น่าเชื่อว่าสิบาดปะนะ ทั้งนั้นอาบน้ำเลย บาดเลยไอ้เอ้ย บาดเลยเลิกเติบนี่ อืม นี่แหละพี่น้องเฮาจะเห็ดต้นใหม่นี่เนาะ เจ้าต้นใหม่นี่เป็นแบบเนาะมุ่งมาพี่น้อง แล้วก็ มุ่งไปทางนั้นพี่น้อง ถึกแล้วเฮาเอาซ้ำเซาที่แรกเฮาว่าสิเฮ็ดในนี่บอนข้างเป็ดข้างไก่พี่น้อง แต่ทั้งแม่หักบ่าวหลาสายบุญคุณธรรมพี่น้องเพิ่นก็บอกมาว่า บ่อยากให้เฮ็ดยานน้ำมัน ยังแหละ ยานน้ำมันไหลสู่ขอกเป็ดขอกไก่พี่น้องเอ้ยก็เลยว่าเฮ็ดบ่ได้อืมอืม ทั้งลูกเพิ่นก็แอบลีลอพี่น้องเนาะ เขาไปถือทั้งคบมันนี่โอ้พี่น้องเอ้ยจักสิว่าจังได๋ยามบ่ได้เลยเนาะ แต่อันนี้ก็รู้สึกเจ็บเติบ อาบเลยบ่นะฮะ
แม่น
โอ้บ่เป็นไข้เป็นหนาวบ่อ้าย
บ่ บ่เปิดดัก
ฮะ
บ่
อืม
อ่า
ไปซื้อตะปูจังหน่อย เช้าเมื่อยก่อนเนาะ
แม่น
มันบ่ไหวพี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่ ป๊อพี่น้องถึกเอ็นถึกเอ็นได้อายนี่โป้แล้วนี่
อีหยังน่ะบาดอิหยัง
ผ่าถึกเด้
บ่
เซ็ตคอยบัดนี้
เฮ็ดได้จังได๋ฟ้าถึกอะไร
ทิมใหม่กินนี่ทิมบุวิด ป้าโป้จะเบิ่งดูโป้ว่าไงนึง
บ่โอ้
โอ้ บ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิได้ไปใส่ย่อมใส่ยาก่อนเนาะ ป้าโทบ่หัวบักไงเลย เจ็บแหละพี่น้องบัดนี้เนาะเอาพี่น้องคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะจังได๋ก็ฝากไปติดตามคลิปหน้าพุ่นแหละพี่น้อง เฮาก็สิได้ไปหาใส่ย่อมใส่ยาก่อนเพราะเขาบาดแหละพี่น้องถึกเส้นถึกเอ็นเนาะ เอาโอเคพี่น้อง